วันนี้เหมือนน้องจะมาแล้วนะ รถไม่มีไฟเหรอวะเนี่ย <laughs> เหมือนรถไม่มีไฟนะ พาน้องสาวมาด้วย ไม่เปิดไฟ ใส่ชุดนักเรียนมาด้วย <laughs> แล้วไม่เปิดไฟมา ล้อก็จะหลุด โอ้ เอ้า ไปแล้ว ไปทางนู้นแล้ว ล้อก็จะหลุดนะพี่น้อง <laughs> น่าสงสารว่ะ ล้อหน้าก็จะหลุดนะพี่น้อง พาน้องสาวมา น้องสาวคนเดิมอีกคนมา ไฟบ่ติดบ่ ฮะ ไฟเจ้าบ่ติดบ่ เงียบ <laughs> เหนื่อย น้องเพิ่งเลิกงานมา สบายดี สบายดี
สบายดี
นี่น้องแต่งชุดนักเรียนนะวันนี้ เฮ้ย แต่งชุดนักเรียนก็น่ารักไปอีกแบบนะ อ่ะ น้องคนเมื่อวานป่ะ มีกี่คนวะเนี่ย น้องนี่ชื่ออะไรนะ อ้าว แล้วเมื่อวานนี่ใครมา เจ้าบ่ เอาที่ไปซื้อน้ำด้วยกัน ไม่ใช่เจ้าบ่ เอ้า
มี
อ๋อเหรอ มีกี่คน ทำไมเขาหน้าเหมือนกันหมดเลย นี่ เฮ้ย ไฟดูด ไฟดูด อ๋อ ลืมไป เขาเรียนช่างไฟมา ช่างไฟแต่ว่ากลัวไฟปะ ย่านไฟปะ อันน้ำอย่างครับ
โอลา ค่าน้ำเอ่ยไว้
โอ้โห น้องมาถึงก็แต่งรถกัน นี่ลูกค้ามาซื้อ ขอบใจหลายเด้อ อุดหนุนน้องเขานะ จะได้มีเงินเรียนจบ อีกกี่ปีจบ
ฮะ
อีกกี่ปีจบหรือว่าจบ เอาผัวก่อน
จบ
<laughs>
1 ปีจบชั้นกลาง
ปีหนึ่ง
จบชั้นกลาง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอยู่อันนี้
โอลา เป๊ปซี่ป่ะ โอลา เป๊ปซี่เคยไว้
เอาแกะให้น้องหน่อย แกะน้องมันน้องทำไม่ได้ แกะถุงก็ได้ว่ะ เนี่ยเด็กน้อยเนาะ นี่อันนี้มีเลย ทำไมไม่เอาอันนี้ หรือมันคนละอย่าง เจาะคนละอย่างบ่ อ๋อ ฝา
27,000
มาถึงก็ขายได้เลย วันนี้เป็นวันที่เขาทำงานแล้ว ตรงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะ นี่ก็มีพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวจีนนะ ก็มาเที่ยวนะ มาเที่ยวกันกับบรรยากาศริมน้ำโขงนะ สาวๆสวยๆก็จะเดินผ่านไปผ่านมา
เป๊ปซี่ใส่
เฮ้ย วันนี้มีเป๊ปซี่ด้วย เมื่อวานไม่มีนะ
เมื่อวานร้านปิด เอาน้ำอย่างบ่
เอาน้ำอย่างก็
ฮะ พอไว้เป็นหยัง
เออชอบเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อใหม่เหรอ ปีนี้เหรอ ดูเหมือนไม่ใหม่ ไม่กี่วันเลยมั้ง
เป็น 2 เดือนแล้ว
เออ 2 เดือนมันยังดูใหม่อยู่เลยเนาะ แสดงว่าไม่เคยซักเลย <laughs> ก็มาดูใหม่ไง ขอบใจเด้อ โอเค ให้น้องจัดร้านก่อนนะ ขอหยุดก่อน นี่ นี่ เฉาก๊วย จริงๆ แล้วเฉาก๊วยนมสดกับน้ำเต้าหู้เนี่ยมันพอกัน
เอา บ่แม่น 7 โมงหวา
นี่
แล้วมาเก็บเงินวะ
แม่น เขาจะมาเก็บเงิน
เออ เดี๋ยว
เขาเลยไปแล้ว ก็เจ้ายังมาเนาะตอนนั้น
เดี๋ยวเขาก็มาเก็บ
เออ เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบ
มันมีคนเก็บเงินนำเฮานะ มีสองคนนะ
คนเดิมเมื่อวาน
เขาเจ้ามาเก็บสองคน เขาเจ้าบอกว่า 7 โมงครึ่งจึงออก
แต่ว่ามันหน้าฮ้านหมด
แม่น เฮาเข้าใจ แต่ว่าเฮาขายนี่โดนแล้วได๋ เฮาขายนี่โดนแล้ว เจ้าลองเว้ากับ โอ้ เจ้าเว้านำอ้ายอะ
อะไร แก้วเท่าใด
แก้วละให้ฟรีจ้ะ
อีหลีป่ะ เออ วันนี้น้องกี้ใจดีมากเลย เพราะน้องกี้เขาถูกหวยนะครับผม ถูกหวยแล้วจ้า
ยัง
ยังบ่ เอาแล้วนี่ นี่ น้ำก้อนมา น้ำก้อนก็ฮ้อนคือกัน มาแล้ว วันนี้น้องกี้ทำความสะอาดกล่องใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว สะอาดมาก
ไม่ ใหม่แล้ว มันเพิ่งได้ เพิ่งได้มา
เย้